おはようございます。
สวัสดีท่านผู้ชมนะผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม CRYSTAR ใน part ที่ 15 แล้ว โอเค ในเมื่อเราชงผมเช็คของอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะ ใน part ที่แล้ว
前に進むんだ。
ไปกันต่อเลยครับในชั้นที่ 2 Self Hatred
私が頑張らないと。
เราก็จะมาลงต่อจากตรงนั้น ซึ่งก็มีประเด็นอยู่ว่าท่านผู้นั้นที่พวกสเปกเตอร์เขาบูชาใน part ที่แล้วเป็นใคร
待ってたよ、待ちわびたよ。
โอ้โห รอตั้งนานเนี่ย
一人で大丈夫だった？
โอ้ย อยู่คนเดียวเป็นไรหรือเปล่า
もちろん、
โอ้ย
ナナナ子供じゃないからね。
สบายดีนั่นน่าไม่ใช่เด็กเราสบายดี อยู่คนเดียวได้
絶対子供やと思うけど。
ถึงจะดูเป็นเด็กก็เถอะนะ
どう考えても子供だな。
แต่คิดยังไงก็เป็นเด็กอะนะ
そこの二人、勇気は見た目じゃないのだよ。
เฮ้ย อย่าดูถูกเลยไม่แน่นสิโท
いや、そもそも見た目の話やな。
ไม่คือหมายถึงเวลาเราพูดกันนะ
完全に言動を元にした推測だ。
คือ ดูจากลักษณะนิสัยพฤติกรรมอะไรเงี้ย
失礼しちゃうな。
โอ้โหเสียมารยาทจริง
プンプン。
ฮึ
レイからも言ってよ。
เลพูดไปหน่อยสิ
ナナナは大人だよね。
นาน่าเป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมเอาให้เลือกจริงๆด้วย อ่ะ เด็กอะ
私も
ฉันก็คิดว่า
子供だと思うけど。
เธอเป็นเด็กนะ
なんで？
อะไรกันนี่
ナナナ、ショックでしょぼんだよ。
นานะช็อกจริงจัง
そういうところじゃないか。
นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ ที่เด็กอะ
もう年の話はええから、
ช่างเรื่องอายุไปเราไปกันต่อเถอะ
そろそろ行くよ。
อุ๊ย
また出た。
ออกมาแล้ว
なんでこのタイミングなん？
อะไรเนี่ย มีอะไรอีก
警告しておこうと思っての。
แค่จะมาเตือนอะไรนิดหน่อยอะ เตือน
レイちゃんにもしものことがあったら
ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นกับเรจังแล้วก็
とっても悲しいからね。
ฉันคงเศร้าแย่เลยอะ
警告
เตือน
ですか？
เหรอ เตือนอะไร
勇気の姫に
ระวังเลเวฮะ
気をつけることじゃ。
เจ้าหญิงเลเวแนนให้ดี ก็อนัมเนซิสน่ะเหรอ เข้าใจถูกไหม
勇気の姫が
เจ้าหญิงเรเวแนนอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะ
近くにいるよ。
เอ้ยไม่สิ มันคำนี้มันเป็นคำที่
ちょっと待って、
เดี๋ยวนะ
それって。
อันนั้นหมายถึง คือผมคิดอยู่ว่าเป็น part ได้หรือเปล่าที่เฟเรสกับเมฟิสเขาเรียกเรา หรือเขาเรียกคนอื่นแต่ผมเข้าใจผิดเองคือ
勇気の姫。
เจ้าหญิงเรเวแนนเหรอ
ナナナ、聞いたことあるよ。
นานะเคยได้ยินมาอยู่นะ
勇気が噂してたから。
เป็นข่าวลือเลยล่ะ
どんなに魂が欲しくても、勇気の姫にだけは手を出すなって。
ไม่ว่าจะอยากได้ดวงวิญญาณมากแค่ไหนก็อย่าไปยุ่งกับไอ้เรเวแนนไอ้เจ้าหญิงเรเวแนนเด็ดขาด
ココロさん、
คุณโคโกโร่นี่หมายถึง
もしか。
決まっとる。
แน่นอนเลยล่ะไม่ต้องสงสัย
あいつのことやろ。
ยายนั่นแน่เลย
何が姫や。
เจ้าหญิงแมวเลยเหรอ
アナムネシス、
อนัมเนซิส
近くにおるんやったら望むところや。
ถ้าอยู่ใกล้ๆแล้วก็เข้ามาเลย
うちがこの手で決着つけたる。
ฉันจะจัดการให้จบด้วยมือข้างนี่แหละ
勇気の
เจ้าหญิงเรเวนแนนต์เหรอ
その言葉、
เอ๊ะคำนั้น
聞き覚えがある。
ชื่อนั้นเหมือนฉันเคยได้ยินมาก่อน
だが、
แต่
なぜだ。
ทำไมตอนไหนล่ะ เส้นเป็นไร ทำไมผมไม่คุ้นเลยวะ
行きます。
เส้นเคยได้ยินด้วยเหรอ
変国もか。
โอเคผม ของอันนี้เราน่าจะยังไม่ต้องเราซื้อของฟาร์ม แน่สายฟาร์มแองเกอร์ซื้อไปเติมซะหน่อย เอ้ย เอา
毎度
อันนี้เติม เติม เติม
毎度
โอเคครับ
またのごり。
มาเราจะได้เล่นกันต่อ แน่ อุชเอ้ย เอาสิ โอ้โห ออกมาอย่างเร็ว เฮกแบล็คคริส
いい加減
ผมจะเลอ ให้ตายเถอะ ผมพูดแล้วเนี่ย
いい加減。
โอเค เลี้ยว เลี้ยวลงนี้ เลี้ยวลงนี้ เราอาจจะได้บวกแล้วใช่ไหมเนี่ย
くらえ。
เราอาจจะได้บวกกับ
まずいですね。
อุ๊ย เราโดนเดฟดาวแล้วนี่นะ
くらえ。
แต่เวลเซนเพิ่มครับ โอ้ แต่มันติด มันก็ติดไม่นานนี่ เฮ้ย แต่เหมือนตัวมันหนืดๆวะ หรือผมคิดไปเอง
風高ま
อุ้ย เชิด อุ้ย โดนไปเท่าไหร่เมื่อกี้มองไม่ทัน
一撃で
ฟาดไป ไม่โดนเหรอ ได้อย่างไร เฮ้ย ระเบิด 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 อุ้ย โอ้โห นึกว่าระเบิดวงใหญ่
ココロさん、頼みました。
โชะโชะ
行くで。
โชะ ฮะ
これで。
เฮ้ย เมื่อกี้ผมรู้สึกแปลกๆ
て
เมื่อกี้มัน
やと
อ๋อ ไม่ใช่ มูฟเมนต์มันเหมือนเดิม โอเคเฉย
相手してられへん。
นี่ไง มาอีกแล้ว อะไรนะ ศิลปะคือระเบิด ระเบิดคือศิลปะ วะ
邪魔です。いい加減散って。
โอเคครับ มีอันนี้ทางลง ทางไปต่อละขนาดเนี้ย โอเค มีทางแวะขึ้นด้วย แต่ไม่แวะแล้วกันนะครับผม เราจะไปตรงๆ นะครับ ชั้นต่อไป
前へ。
ยังไม่มีอะไรเลย ยังไม่มีอะไรเลย ฮันแน่ ฮันแน่ AFK AFK AFK
ごめんなさい、邪魔です。
AFK ก็มา แน่ ไม่โดน โชะ โชะ โชะ
恨むなら恨んで。
อุ้ย โคโคโลเวลอัพ ใช่หรือไม่ ใช่ เห็นหลอดเลือดมันเด้งขึ้นมาเลยเมื่อกี้ ชูชันขึ้นมา ชูชัน
この一撃で。
ฟาดไป แรงจัดๆ แน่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  เฮ้ย ทำไร อ๋อ ไอตัวนั้นปล่อยโซ่ จิ้ม
恨むなら恨んで。ココロさん、頼みました。
เอ้ย ง้างชาร์จต่อย อุ้ย โอ้โห ติดสถานะด้วยเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้โดนอะไรไปไม่รู้
知らんわ。
โอเค โอ้ I don't like pain ไม่ชอบความเจ็บปวด เดี๋ยวนะ อุ้ยแปลว่าน่าจะข้างล่าง แน่ทางชอบทำมาหลอกแน่อย่าคิดว่าไม่รู้ โอเคครับ โอ๊ย <coughs> ท่านผู้นั้นที่ว่านี่จะใช่อนาเมซิสหรือเปล่าครับ แน่ไม่โดนข้างหลังอ่ะ นี่จนมันไม่ล็อกเป้าให้แล้วเนี่ย จนมันไม่ล็อกเป้าให้แล้วเนี่ย มันออกนอกเขตเอ้ยหลังเข้าอย่าคิดว่าไม่เห็นอย่าคิดว่าไม่เห็น
哀れだ。
โอ้เท่าไหร่แล้วเนี่ย6โอเคครับตรงมาตรงนี้ต่อ เลี้ยวมา เมื่อกี้บอกตรงโอ้ยติด
レイ、
ฮันแน่
この一撃ます。
ออมหลังแต่ไม่โดนเฉยครับรู้ได้อย่างไรเนี่ย บินไป โชะโชะโชะ โอเคครับ หุย นี่มันทางฟาร์มชัดๆโอ้โห มีให้ขนาดนี้เนี่ย หมายความว่าอย่างไรนะ ประเด็นก็คือทางวนนี่หว่าแล้วผมมาทางฟาร์มไอ้บ้าเอ้ย แล้วลงมาเฮ้ยขึ้นดีกว่าผมว่า หุย กำลังจะทักเลยว่า
さらなる
มากกว่านี้ดวงวิญญาณ
魂。
あのお方のために。
เพื่อท่านผู้นั้น
また奴らか。
ไอ้พวกนี้อีกแล้วเหรอผมจะถามอยู่ว่านี่ใช่พวกอนาเมซิสอยู่หรือเปล่าหรือถามไปแล้วนะ
やっぱり気味悪いよね。
น่าขนลุกจริงๆเจ้าพวกนี้
まるで他者に仕えているように見えるが、
อย่างก็เหมือนว่ารับใช้ใครบางคนอยู่งั้นแหละ
それも盲信的に。
แล้วก็
普通
ปกติ
勇気になるような魂は自意識が強く、
ดวงวิญญาณที่กลายเป็นเรเวแนนต์ได้ก็ต้องมีสติที่แข็งแกร่งพอ
他の勇気と行動を共にすることなんて珍しいんやけど。
คงไม่มี หายากนะที่จะมาร่วมงานกับคนอื่น
生前からよほど他人に依存する生き方をしてきたの。
บางทีตอนที่พวกเขามีชีวิตอยู่อาจจะมีความเกี่ยวข้องกันก็ได้เนี่ย
あ
อ๋อ
あ、だから死んでからも便利に使われてるんやな。
ก็เลยว่าตายมาแล้วก็ยังใช้ประโยชน์ได้อยู่ใช่ไหมล่ะ
新たな魂たちよ。
ดวงวิญญาณใหม่เอ๋ย
その心魂を捧げよ。
จงมอบร่างกายมอบดวงวิญญาณนั้นมาซะ
あのお方のよみがえりのために。
เพื่อเรียกท่านผู้นั้นกลับมา เอ๊ะ โอ้โหผมเริ่มคุ้นๆแล้ว เอ้ย ผมกดท่าอะไรถึกไหมเนี่ยพวกนี้ถึกซะด้วย ถึกซะด้วย โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวโอ๊ยโดน ไปก่อนหนึ่งตัวไปก่อนหนึ่งตัว ไปก่อนหนึ่งตัว ทำไมไม่โดน มาท่าใหญ่ ฟาดไป3สับตุ้ม โอ้โหตรง
心さん、
เอ้ย
ありがとうございます。
เอ้ยตัวนี้โอ้โห เอาเดี๋ยวทะลุทะลวง โอ้โหไม่โดนเลยมาโอ้ยเชี่ยโอ้โหแล้วผมโอ้โหปลิวมาก่อนลุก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  มาหมัดลง ให้ตายเถอะมันล็อกเป้าโอ้โหไม่ดวกเลย โอ้โห ท่ามันช้าไป อุ้ยไม่ทันปะเนี่ยโอ้โหไม่ทันเดี๋ยว จะไปเลือดจะหมด โอ้เช
正義を知るがいい。
มาเอาบ้าง ฟาดไปฟาดไปฟาดไปไอตัวนี้ไปไหน
絶望の淵でこそ正道を示そう。
ไอโดโมเนียฟาด
し落ちるの信念。
เอาไม่โดนเหรอ อ๋อมันหมุนกล้องด้วยผมเพิ่งรู้
一挙
อ้าวไม่โดนเฉยอะไรวะเนี่ย
断罪に処す。
ฟาดไปเก็บตัวสุดท้าย
集中砲火だ。貫け。
อย่างโอ้โหมันไม่โดนเอาซะเลย
断罪に処す。
โอเค เอ๊ะอันนี้น่าจะยังไม่หมดไปเนี่ยผมลืมไป
アナムネシス様。
ท่านอนัมเนซิส นั่นไง ชัดเจน ชัดเลย
そういうことか。
อย่างนี้นี่เอง
こいつら
เยนี่
アナムネシスに尻尾振ってるんやな。
ตามเกาะหางอนัมเนซิสอยู่สินะ
ナンバみたいに。
เหมือนจะนำบะเลย
心さん。
คุณโคโคโร่
アナムネシス。
อนัมเนซิส
それほど求心力のある勇気なのか。
คงเป็นเรเวนแนนที่มีความสามารถมากเลยสินะ
そんなええもんやない。
เธอไม่ได้พิเศษขนาดนั้น
あいつはただの
ยายนั่นก็แค่
エゴ丸出しのクソ勇気や。
ไอ้เวรที่บ้าอีโก้นั่นแหละ โอ้โหแอบเข้าเรานิดๆ อุ้ย คือผมจะบอกว่า อนัมเนซิสพูดใช่ไหมว่า จะทำการจะ มีเป้าหมายในการชุบชีวิตท่านผู้นั้นเหมือนกัน
断罪に処す。
คือแบบว่า ไม่น่าจะใช่ชุบตัวเองหรอกเอ้ยไอ้เจ้าตัวพูดว่าอีกไม่นานจะได้อยู่ด้วยกันแล้วปะหรืออะไรสักอย่างเนี่ยประมาณเนี้ย ทีนี้ก็เท่ากับว่า เป้าหมายตรงกันก็คือไอ้พวกนี้ก็ริ้วล้อทั้งหมดเลย ไอ้พวกนี้ก็ริ้วล้อของอนัมเนซิสทั้งหมดเลย เรียกว่าเกาะกินอยู่ด้วยก็น่าจะโอเคกว่าใช่ไหมล่ะ เรียกว่าเริ่มเจ็บหนักกันทั้งตี้แล้ว โอเคผมทางไปต่อ อย่างที่คาดคิด มา
正義を示す。
นี่ผมเก็บไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยอุ้ยเก็บไป7และ8โชะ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  โอเค เมื่อของเลเต็มแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวอื่นมาแทน ใช่ซึ่ง เอ๊ะทำไมต้องโล่ง เอ๊ะ พี่ฮะ
どうしたのレイ。
เป็นอะไรไปเลย
今
เมื่อกี้
声が。
ฉันได้ยินเสียง
声？
เสียง
私には聞こえなかった。
ฉันไม่ได้ยินอะไรเลยนะ
うちもや。
ฉันก็เหมือนกันอะ
勇者が騒いでるんちゃうの？
เสียงสเปกเตอร์อะไรพวกนี้เปล่า
でも確かに。
แต่ว่าฉันมั่นใจนะว่า
お姉ちゃん。
ชี้ ชัดเจนเลยไงพี่
未来？
มิไลเหรอ
間違いないです。
ไม่ผิดแน่
未来の声が。
เสียงมิไล
待ってレイ、一人は。
เดี๋ยวแน่อย่าไปคนเดียวสิ เอาบังคับเราเลี้ยวโดนกะนานไง
ココロ。
เส้นโคโคโร่
こっちは大丈夫だ。
ทางนี้ไม่เป็นไร
ココロさんも無事だ。
นี่ก็ปลอดภัยเหมือนกัน
無事やけど
ก็ปลอดภัยแต่ว่า
完全に分断されたみたいや。
โดนแยกจนได้ฮะ
レイちゃんはそっち？
เลจะไปฝั่งนู้นเหรอ
はい、すみません。
ขอโทษที่
私のせいで。
คือเพราะฉันแท้ๆเลย
妹さんの声が聞こえたなら
วิ่งออกมาคนเดียว ถ้าได้ยินเสียงน้องสาวแล้วก็
冷静でいられないのは仕方ない。
ฉันก็ไม่โทษเธอหรอก
レイちゃんは
เลจัง
腹出し娘と二人で未来ちゃんを探して、
กับอย่าโชว์ท้องไปหามิไลนะเดี๋ยวพวกเราจะหาทางไปต่อแล้วไปเจอกันดีกว่า
うちらもこのまま進んで合流できそうな道を探すから。
わかりました。
เข้าใจแล้ว
気をつけて。
ระวังตัวนะฮะ
なあなあなあ、
นะ
不本意やけど
ไม่อยากจะพูดแบบนี้
レイちゃんのこと任せたよ。
แต่ฝากดูแลเลด้วย
了解だよ。
เข้าใจแล้ว
レイは布長が守るからね。
ฉันจะปกป้องเลเอง โอ้ย โดนจับแยกเฉย โอ้โห จับแยกเฉย กลับได้ไหมเนี่ย ทำอะไรได้ไหม เดินชนตีไม่ได้ โอ้โห จับแยกเฉย แปลว่ามาถูกทางครับ แปลว่ามาถูกทาง แต่ผมกลัวมันจะ อุ้ย ผมกลัวมันเป็นวานะ วานาดา อุ้ย โอ้โห เยอะ เยอะ เยอะ
この一撃で
ฟาดไป3ตัว
目障りです。
ผมกลัวมันเป็นวานะ แปลว่ากับดักครับผม ในที่นี้นะ ที่ผมจะสื่อ ใช่ โอเค
甘い
ไม่มีอะไรจะพูดภาษาญี่ปุ่นวันละคำ
派手よ。はっや。
คือบางทีเรา ถ้า worst case scenario เนี่ย เราอาจจะเจอกับแบบว่า เฮ้ย ผมว่าเราขึ้นทางตรงดีกว่า <laughs> เราขึ้นทางตรงดีกว่า worst case scenario เราอาจจะเจอกับอะไรที่ เจ็บปวดหัวใจเราอีกก็ได้ครับ ถ้าไม่ใช่ใจเราก็ใจเลนี่แหละนะ โอเคผมทำใจไว้นะ
や。
ระเบิดมันสั้น โอ้โห เดี๋ยวนะ เหมือนนานาได้ skill ใหม่ใช่ไหมเหมือนเห็น ถูกต้อง Round Robin เหรอ A Bird Call Casting Knockback Effect แล้วติดเลือดออกด้วย เอามาใส่มาครับ ท่าอะไรยังไม่เข้าใจ กดดู อุ้ย ท่าระยะใกล้นี่นะ มาเลย ลองสับเข้าให้ ไม่เห็นติดเลย ไม่เห็นติดเลย ไม่ติด เอาใหม่อีกทีนึง นี่ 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 ติดแล้ว ติดแล้ว โอเคครับ มาลงมาทางนี้ต่อ อุ๊ยดวงวิญญาณ เฮ้ย เฮ้ย ชัด
未来。
お姉ちゃん？
พี่เหรอ
そうだよ、
ใช่
お姉ちゃん。
พี่เอง
よかった。
โอ้ยโล่งอกไปที
この人が未来。
คนนี้เหรอมิไร
やっと会えた。
ในสุดได้เจอสักที
ずっと会いたかった。
ฉันอยากเจอเธอมาตลอดเลย
会って謝りたかったの。
แล้วก็อยากขอโทษด้วย
お姉ちゃんが
พี่
私に謝るの？
ขอโทษฉันเหรอ
え？
ฮะ
どうして？
ทำไมเหรอ
ごめんね、
ขอโทษนะมิไร
未来。妹を守るのがお姉ちゃんなのに、
ฉันควรจะเป็นพี่ที่ปกป้องน้องแท้ๆแต่ฉัน
私あなたを傷つけて
ดันทำร้ายเธอ
こんなことに。
และทำให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
お姉ちゃん、
พี่
何言ってるの？
พูดเรื่องอะไร
あ、わかった。
อ๋อรู้แล้ว
いつも好き嫌いばっかりして困らせるから、それで謝ってるんだね。
กำลังขอโทษเรื่องที่เลิกกินอยู่ใช่ไหมล่ะ
違うの、
ไม่ใช่
そうじゃなくて。
多分、
บางที
目覚めてすぐだからまだお寝ぼけ状態なんだよ。
เธออาจจะสลึมสลืออยู่ก็ได้เพิ่งตื่นนะมั้งเนี่ย
いいよ、気にしないで。
น่า ไม่เป็นไร
わがままなこと言うお姉ちゃんも本当は好きだよ。
จริงๆหนูก็ชอบพี่ที่เอาแต่ใจอยู่เหมือนกัน
だから
เพราะฉะนั้น
もう謝らないで。
ไม่ต้องขอโทษแล้ว
未来。
มิไร
私はね、
ฉันน่ะ
お姉ちゃんが私を見て、
ถ้าพี่ดูฉันอยู่
私のことを思って、
คิดถึงฉันอยู่
私が寂しい時、
ตอนที่ฉันเศร้า
いつでも手が触れ合える場所にいてくれたら、
ก็จะจับมือไว้ตลอด
それだけで幸せなんだよ。
แค่นั้นก็มีความสุขแล้ว
あの時、
ในตอนนั้น
私はあなたの手をつかむことができなかった。
ฉันไม่ได้จับมือเธอด้วยซ้ำ
私の前で、そんな顔しないで。
อย่าทำหน้าแบบนั้นสิ
笑ってよ、お姉ちゃん。
ยิ้มที่พี่
笑ったお姉ちゃんのプニプニほっぺ、
การได้จิ้มแก้มตอนที่พี่ยิ้มอยู่
ツンツンするのが
มีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นที่ทำได้
私だけの特権なんだから。
ありがとう、
ขอบคุณ
未来。
มิไร
もう絶対に。
พี่จะไม่ What?
やだ、お姉ちゃんと離れたく。
ไม่ ฉันไม่อยากถูกแยก What?
未来、
มีอะไร
なんで？
อะไรเนี่ย อ้าว
あら、
โอ้
ここで逃がすつもりはなかったんだけど。
ไม่ได้กะจะให้เธอหนีไปเลยนะเนี่ย
困ったわね。
แม้ปัญหาเยอะซะจริงเลย
どうしようかしら。
ทำยังไงดีล่ะเนี่ย
なんで
ทำไม
こんな。
แกถึง
この怖い人誰？
ไอ้น่ากลัวคนนี้นี่ใครอ่ะ
アナムネシス！
เอ้า วาร์ปเฉย
お行儀が悪いわね。
แม้มารยาทไม่ดีเลย
親のしつけがなってないのかしら。
พ่อแม่ไม่เคยสอนยังไงฮะเนี่ย เอาด่าพ่อแม่ด้วย
答えて。
ตอบมาเดี๋ยวนี้
なんで私と未来を変国に引きずり込んだの？
ทำไม ต้องลากฉันกับมิไลลงมาในแดนชำระนี้ด้วย
なんで未来を付け狙うの？
ทำไม ถึงต้องตามล่ามิไลด้วย
そうね。
นั่นสินะ
ただ答えることは簡単だけど、
ถึงจะตอบง่ายๆก็เถอะ
完璧に答えることは難しいわね。
แต่ว่าจะให้อธิบายเนี่ยก็ยากนะ
知ってる？
รู้หรือเปล่า
死者はみんな魂に欠損があるの。
ดวงวิญญาณของคนตายอ่ะ ความทรงจำของทุกคนเนี่ยน่าจะบกพร่องหายไปบางส่วน
記憶が欠けていると言い換えてもいいわね。私もそうよ。
ฉันก็เหมือนกัน
絶対に忘れてはいけない
คนที่สำคัญ
一番大切な人。
ที่สุดที่ฉันไม่อยากจะลืม
その人の記憶が
ฉันสูญเสียความทรงจำของคนคนนั้นไป
私にはないの。
それが私たちを狙うことと関係があるんですか？
แล้ว มันเกี่ยวข้องอะไรกับเราหรือไงหรอ
ええ、
เออเกี่ยวสิเกี่ยว
あるのよ。だってこれは全てその復讐ですもの。
ก็ทั้งหมดนี่คือการแก้แค้นของฉันยังไงล่ะ
復讐？
ล้างแค้นเหรอ
一体何を言ってるんですか？
พูดเรื่องอะไรเนี่ย
私たちがあなたに何をしたって言うんですか？
พวกเรามาทำอะไรให้เธอ
私は大切な人との絆を奪われ、
ความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับเธอ เอ้ย ระหว่างฉันกับเขา
もう名前も思い出せない
ถูกช่วงชิงไป
あの人との絆。
ฉันจำชื่อของเขาไม่ได้ด้วยซ้ำ
だから
เพราะฉะนั้น
同じものを奪うの。
ถ้าขโมยสิ่งเดียวกันมาจากเธอ
そんなの
ฉั
私知らない。
นไม่รู้เรื่องพวกนั้นสักหน่อย
<laughs> 教えてあげることもできるのだけど、
ฉันก็น่าจะบอกได้นะแต่ว่า
それよりもその身をもって知ってもらいたいわ。
เอาแบบให้มันสนุกกว่านี้ดีกว่า
これは私が主役の、
เพราะว่าฉันคือตัวเอกของเรื่องนี้
そう、復讐と再生の物語。
แล้วก็เรื่องการแก้แค้นและการเกิดใหม่ด้วย
ハッピーエンドは
ส่วน Happy End
復讐を果たし、
ก็คือการได้ล้างแค้น
大切な人のもとへ
แล้วก็คืนชีพ
よみがえりして
ให้กับคนที่สำคัญที่สุดของฉัน
帰る。
何がハッピーエンドですか？
Happy End บ้าบออะไร
そのために
คุณ
たくさんの魂を、
ช่วงชิงดวงวิญญาณมามากขนาดนี้
ココロさんを傷つけて。
ทำร้ายคุณโคโคโร่
ええ、
ใช่
当然でしょ。
ก็แน่นอนสิ
だって
ก็ฉัน
私の物語は私が主役なんだから。
เป็นตัวเอกของเรื่องราวของฉันนี่
どれだけの魂が犠牲になっても、
ไม่ว่า
私のハッピーエンドにたどり着けばそれでいいの。
จะเสียดวงวิญญาณไปมากขนาดไหน ฉันก็จะทำยังไงก็ได้เพื่อให้ได้ happy end
身勝手すぎます。
เห็นแก่ตัวเกินไปแล้ว
あら、
โอ้
あなたがやっていることと
แล้วมันต่าง
何が違うの？
กับที่เธอทำอยู่ด้วยเหรอ
それは。
นั่นมัน
答えられないでしょ。
ตอบไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
本当はもうずっと前から
ที่จริง เธอก็รู้ตัว
あなた自身
มาสักพักแล้วไม่ใช่เหรอ
気づいていたんじゃない？
違う。
ไม่ใช่
あら、
โอ้
気づいたことに気づかないふりをしているだ
รู้ ทั้งที่รู้แต่แกล้งทำเป็นไม่รู้งั้นเหรอ
自分を騙すのが上手ね。
แหม หลอกตัวเองเก่งจังเลยนะ
自分の心を偽って、
หลอกจิตใจของตัวเอง
自分の行いから目をそらして、
ปิดหูปิดตาไม่รู้เรื่องอะไรด้วย
他者の魂を刈り取り続ける。
ร่างวิญญาณดวงอื่น
己の欲望のためだけに。
เพื่อให้ความต้องการของตัวเองเป็นจริง
違います。
ไม่ใช่
私はそんなんじゃ。
ฉันไม่ใช่
何も違わないわ。
ไม่เห็นจะต่างอะไรกันเลย
あなたは私と同じ
ฉันกับเธอก็เป็นเหมือนกัน
エゴで動くお人形。
ตุ๊กตาที่ขับเคลื่อนด้วยอีโก้ของตัวเอง
レイ、
เล
しっかりして、レイ。
ทำใจดีๆไว้สิเล
ねえ、
นี่
あなた、
เธอน่ะ
自分の大切な人に
คิดจะจับมือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอด้วยมือที่เปื้อนเลือดเนี่ยนะ
真っ赤に染まった手で触れて、どうするつもりだったの？
คิดจะทำอะไรกันแน่ พอที พอได้แล้ว
これ以上
อย่าพูดไปมากกว่านี้เลย
しっかりしてよ、レイ。
เลใจเย็นๆสิ
あら、
โอ้
鏡に映る自分を認めたくないのね。
ยอมรับตัวเองที่สะท้อนบนกระจกไม่ได้เหรอ
もういいわ。
ช่างเถอะ
私はあの子を追わないといけない。
เดี๋ยวฉันต้องไปตามเด็กคนนั้นต่อ
すべての準備が整ったと。
หลังจากที่เราเตรียมตัวทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว
また会いましょう。
ไว้เจอกันใหม่นะ
レイ、
เล
レイ、
เลเฮ
アナムネシスどっか行ったよ。
อานาเมสิต ไปไหนแล้วไม่รู้ โอ้ย
先に謝るからね。
ขอโทษรอไว้เลยกันแล้วกัน
ごめん、レイ。
โทษทีเลย ทำอะไร โอ๊ย
何するの？
นี่ทำอะไรเนี่ย
聞いて、あいつ未来を追っていったよ。
ฟังสิ ยายนั่นตามไล่มิไลไปแล้ว
レイはそれでいいの？
เลโอเคเหรออย่างนั้นน่ะ
よくないよね。
ไม่ดีใช่ไหม
ナナナ知ってるよ。
นานารู้ดีนะ
レイがどれだけ妹を大切に思ってるかも、
ทั้งเรื่องที่ว่าน้องสาวของเธอสำคัญแค่ไหน
何があっても絶対に助けるって決めてることも。
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะช่วยเธอให้ได้น่ะ
だって
ก็
ナナナはレイのことちゃんと見てきたから。
นานาดูแลอยู่ตลอดเลยนะ
ナナナ。
悩むのも苦しむのも全部後。
จะเจ็บใจจะดาวอะไรเอาไว้ทีหลัง
今は倒すの手伝って。
ช่วยโค่นพวกมันก่อน โอเคยังลุกขึ้นมาได้อยู่ โอ้โห ไอ้พวกสาวกอีกปะเนี่ย โอ้โหนั่นไง พวกสาวก มันตีไม่เข้า
びっくりした。
มันตีไม่เข้าอืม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 
尖りすぎ。
อืม
そうだね。
อืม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 
尖りすぎ。
อืม
もにょもにょ。
อืมอืม โอ้เดี๋ยวอย่างนี้แล้วกัน
やっぱり楽しまないと。
เคลี้ยงไปเคลี้ยงเคลี้ยง
安らかに眠ってね。
ฟาดไป มันไม่เข้าเลยเว้ย มันไม่เข้าเลยอะไรวะเนี่ย
レイ、あとは
โอเค มาอีกตัว
しないで。この一戦に全てを。
โอ้โห 2,000 แรงจัดๆจู่ๆก็แรง
どうか困りました。
โอ้เจ้าโอ้ ลุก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 
どうか吹き飛んで。
อืม อืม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 
困りました。
อืม นี่ตีคู่ตีคู่ เอาอีกตัวก่อนอีกตัวใกล้ตายแล้วเดี๋ยวล็อกอีกตัวสิมาอืม อืมอืม อืมอืมอืม
どうか吹き飛んで。
อืมตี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 
悲しみの夜でこそ輝け。
ใกล้ขนาดนี้ฟาดไปอันติอืม
涙よ流し希望の星へ。
อืม
ファンタレ
<laughs>
お許しを。
โอ้เท่าไหร่เนี่ย9โอ้เก็บไม่หมดอีก หมดยังยังไม่หมดอีกโอ้ให้ตายเถอะเฮ้ยเลยมองอะไรเมื่อกี้
これで終わり。
เท่านี้ก็จบแล้ว
すぐに追いかけないと。
เราต้องรีบตามเธอไปนะ
ええ、待ってて。
รอก่อนนะ
未来。
มีอะไร โอ้โห หมดแรงเลย ใครว่าคำพูดเป็นอาวุธไม่ได้ครับ ไม่มีใช่ไหมใช่ไม่มีแหละ ให้ตายเถอะแล้วดูมันตอกเข้า
ここは
ที่นี่มัน
私の部屋。
ห้องฉันเหรอ หึ มีข้อความทิ้งไว้เขาเรียกว่าไงนะ คนโทรมา
レイ、急に倒れたからびっくりしたよ。
เด ตกใจหมดเลยจู่ๆก็วูบไปอ่ะ
未来とアナムネシスはナナナが探してるから、
นะ หามิไรกับอนามิสิตอยู่นะ
回復したらこっちに来てね。
ถ้า ฟื้นฟูเรียบร้อยแล้วก็กลับมานี่นะ
心とセンもどこ行ったかわかんないし、
ตอนนี้ไม่รู้แล้วว่าโคโคโร่กับเซนไปไหนนานะก็เป็นห่วงนะ
ナナナ心配だよ。
ココロさんも
คุณโคโคโร่
センさんも
กับคุณเซน
まだ煉獄に。
ยังอยู่ในแดนชำระเหรอ Dark Philosopher เอาแล้วเอาซะอยากรู้ต่อเลยครับ โอ้แต่โอเค Purify กัน
本は心を解きほぐしてくれ。
เฮ้ยซีนใหม่ อุ้ย หนักเลยทีนี้
涙の辛さを知ったから
หนักเลย
得られる強さもあるはずだから。
โอ้โห โอเค ได้ enjoy moment แล2อ๋อเป็น เฮ้ยสแตทดีนะเนี่ย จากที่เราวิเคราะห์ดูนะผมดูท่าทางมิลายจะเสียความทรงจำในช่วงที่โดนลากมาที่แดนชำระนะใช่ไหมในช่วงที่ลากมาแล้วก็ ช่วงที่เจออนาเมซิสแล้วก็โดนเลฆ่าไป น่าจะสูญเสียช่วงนั้นไปครับผมแล้วก็ ตอนนี้ไม่รู้ว่าโคโคโร่กับเซนไปอยู่ไหนไม่รู้ว่าไปยังไงบ้างเราอาจจะได้เล่นเป็นพวกเธอทีหลังก็ได้นะหรือไม่ก็ ถ้าเกมขี้เกียจเกมก็น่าจะเล่าตัดมาเลยว่าพวกเขาไปไหนมาโอเคครับผมเรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไรนะผมเราจะลงไปชั้นที่ลึกกว่านี้เราจะเจอกับอะไรหรือเปล่า เจอกันใหม่พันหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
休養も必要なことですから。